ทางด้านสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพนะคะได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกหญิงอังสุวรรณรัตนานนท์นายกสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้เป็นประธานจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีรองปลัดกระทรวงกลาโหมข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมในพิธี สำหรับกิจกรรมที่มีประกอบด้วยพิธีสวดพระพุทธมนต์พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพิธีวางพวงมาลาและการนำผู้ร่วมพิธีถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมไปถึงการแสดงความจงรักภักดีด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่พสกนิกรและพระราชทานโครงการพระราชดำริอันเป็นอเนกอนันต์แก่ประเทศชาตินานับประการ ส่วนทางด้านพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดได้เป็นประธานจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูปพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานพิธีวางพวงมาลาพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยและกำลังพลของบัญชาการกองทัพไทยเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน พร้อมทั้งยังได้มีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ประชาชนดำรงอยู่ด้วยความสุขสงบร่มเย็นบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงมาจนถึงทุกวันนี้ดังนั้นพระองค์จึงทรงเป็นที่เคารพรักและเทิดทูนอย่างสูงสุดของเหล่าทหารและประชาชนทุกหมู่เหล่าอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย และที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้เป็นประธานนำคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบ ห้า ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยกิจกรรมประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบแปด รูปจากวัดโสมนัสราชวรวิหารถวายเป็นพระราชกุศลพิธีสวดพระพุทธมนต์โดยนิมนต์พระสงฆ์จำนวนสิบรูปจากวัดโสมนัสราชวรวิหารพิธีวางพวงมาลาและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งกองทัพบกในฐานะที่ดำรงไว้ซึ่งภารกิจการพิทักษ์ปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันอันสูงสุดที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจปวงชนชาวไทยมีภารกิจอันสำคัญยิ่งคือการถวายการรักษาความปลอดภัยและถวายพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและได้สนองงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในทุกๆปีกองทัพบกจะประสานความร่วมมือกับส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณสถานที่ต่างๆในพื้นที่กรุงเทพและส่วนภูมิภาคอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ สำหรับครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ร่วมพิธีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้ภายหลังการจัดกิจกรรมที่กองบัญชาการกองทัพบกแล้วผู้บัญชาการทหารบกยังได้เดินทางไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งกำลังพลจิตอาสาของกองทัพบกได้ร่วมกับทางสำนักงานเขตห้วยขวางและคณะครูนักเรียนโรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษกจัดขึ้นที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก และเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติกองทัพบกและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะยังได้มอบข้าวสารให้กับมูลนิธิปอเต็กตึงจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถุงเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ขณะเดียวกันยังได้มีการมอบข้าวสารให้กับสำนักงานเขตห้วยขวางเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถุงด้วยแบ่งเป็นในส่วนของกองทัพบกและสมาคมแม่บ้านทหารบกมอบให้จำนวน เก้าสิบเก้า ถุงและทางวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกมอบให้อีกจำนวน เก้าสิบเก้า ถุง ทางด้านพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือได้เป็นประธานจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนางสิริรัตน์นินสมัยนายกสมาคมภริยาทหารเรือและคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือพร้อมภริยาเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพิธีวางพวงมาลานอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะยังได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาวัดชิโนรสวรารามวรวิหารแขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโดยพัฒนาและทำความสะอาดบริเวณวัดอันเป็นการสนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพของชีวิตประชาชน ในการสร้างความกินดีอยู่ดีและการเสียสละเพื่อส่วนรวมให้กับประชาชนในทุกด้าน รวมทั้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทางด้านพลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศได้เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยคุณปัญญาดาวถูปเตมีนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศร่วมพิธี ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยพิธีวางพวงมาลาพิธีบำเพ็ญกุศลพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูปจากวัดดอนเมืองกรุงเทพมหานครณห้องรับรองกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพอากาศและยังมีการบริจาคโลหิตเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลณอาคารศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ สำหรับพิธีนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงงานเพื่อประสบนิกรชาวไทยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระองค์ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ใต้ร่มพระบารมีด้วยทศพิธราชธรรมพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระสติปัญญาเพื่อปวงพสกนิกรก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้ไปเป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูปและพิธีวางพวงมาลาเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ครองราชย์ ทางด้านพลเอกสันทัศน์นันทิภาคิรันผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้เป็นประธานจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกิจกรรมที่มีนะคะประกอบด้วยพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนสิบรูปและพิธีวางพวงมาลาพร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ